สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมโซนครับวันนี้ผมมามีครับครับได้หอยลอยเมียครับมากินข้าวครับ
ครับ คือเก่าคือเดิม
กินข้าวสินหลอดครับน้องผือ
แนะนำเมนู
สินหลอดน้องผือครับ
มีเมนูอะไรบ้าง
เจียว
เจียวหยัง
เมีย พ่อใหญ่ในหอยครับ
บอกนึกว่าเจียวเมียป่า
เอาบักถั่วครับว่า
พอเราบอก
อยากหรือว่าอยากกัน
<laughs> พอเราบอกที่ข่าวจะเอาเมียใหม่บ่
นะ
ฮะเขาบอกว่าจะเอาเมียใหม่อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เอาเลยเนาะ
โอ้
เป็นเมียเนาะ
สิป้าแล้ว บ่ป้าเป็นบ่เราจะเอาเติม
บอกป้า
จะเอาเพิ่มมาซื้อ
คันมันน้องฮักอ้าย
<laughs>
ให้เจ้าแนมเบิ่งโทรศัพท์
เออ
ให้หยิบขึ้นมาละไล่หาอ้ายให้โทรหาอามันโทรหาอ้าย
เออ
อ้ายก็สิเว้านำน้องฮอดตีสองอย่าฟ้าวว่า
เออ
อ้ายบ่ถิ่มบ่ป๋า
อืม
อ้ายบ่ถิ่มบ่ป๋า
เอออิหยังอีก
มีแต่หาใหม่เพิ่มนางหลาอย่าว่ากัน
เออ
<laughs>
เมื่อวานไปหาปลาเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เมื่อวานไปหาปลาบ่
หาบ่ป๋าว่า
ไปหาเตียเมื่อวานเนี่ย เตียเมื่อยมาดิมัน
เมื่อย คนเลี้ยงงัวเมื่อยวะ
เตียว่า เตียไม่เอาลูกไส้หลายเมื่อยมาทำพี่น้อง
เอาแม่กินกูแม่
เอ้าผู้หญิงเห็นไปนั่งเมื่อวานนี่เอื้อยบ่
ฮะ ไผ
เอื้อยบ่ไปนั่งเมื่อวานเนี่ย
เมีย
ว่าเฮ้ย อยากแล้วว่าเอื้อยของว่าแต่คุณปุ๊บปั๊บคือยังว่าสนะ
อืม อืม
เจ้าของมันเป็นคนมาเองเนาะ
อืม
ไอ้ ไอ้ไปลองไอ้เอาไม้ได้คือยังว่าอยู่
อืม แซ่บครับ อืม
อืม แซ่บ
เพิ่นนั่นก็อิงข่าว
นี่เขาว่า
ฮะ
ว่า
อิงข่าวว่าเจ้างัวไปขายไปเรื่องไหน
มานะ
ฮะ
มานะ เข้าไปสนามแล้วผม
บ่
ให้เขามาซื้ออยู่คอกโล
อืม
ไปไหน
ยังไงลอยเมียตายบ่เขาว่าเขาจังได
อืม
อืม
150 ปียังบ่ไอยังวะ
อืม ขอมาครับพี่น้องครับครับ ครับในหอยลอยเมียกับลูกศิษย์ครับ แซ่บครับเลยครับ
ชื่อในเห็นหน้าบ่ได้
อืม สิหลอดได้นี่คิดมึง
อืม
สิหลอดต้องถือครับ ไม่เราใครต้นตำรับ กับข้าวแซ่บต้องถือเลย
บ่
ปิ้งไก่เล่าหลวดได้กี่ ปิ้งกินหลอดเลย
โอ้
สูตรมัน ผู้ปรับสารต่อแล้ว
โอ้ เงินเดือนเงินเดือนหลายๆอั่นตะกี้นั่นย้อนไปกินข้าวแม่เฒ่าที่ซั่นน่ะบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียเงินเดือนที่ซั่นน่ะ โอ้
แซ่บครับ อ้าวเขาเป็นจีเรียม
พี่น้อง FC ที่สงสัยโอ้ยค่ายำอยู่ค่ายำอยู่
อืม เนาะ
เว้าบ่ได้
อืม
เนื้อมันตอนใหญ่พี่น้อง FC ที่สงสัยว่ามีตะกี้เฮ็ดอาชีพหยังมาก่อนนะครับ
อืม
บ่ว่าสิเป็นเพราะอิหยังก็ปล่อยกู้นอกระบบก็เฮ็ดมาแล้ว เห็นหลายๆแต่กี้
อืม
ยังอยู่อาชีพเดียวว่าซั่น ยังบ่ทันได้ปล่อยเมียอยู่ว่า <laughs> ปล่อยเมียปล่อยกู้บ่ได้ว่าซั่น
อืม
อาชีพยืมเมียบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ว่าซั่น
ปืนเมียเขาบ่ให้ยืมกันปืนเมียน่ะ เขาบ่ให้ยืมกัน แต่ว่าคนนั้นหลายๆคนเนี่ยเขายืมให้ยืมทุกคนอยู่ที่ละเมียน่ะ
ปล่อยกู้
ผู้ใดร้อยยืมมันที่ล่ะ อืม
ปล่อยกู้ก็ปล่อยมาแล้วว่าซั่น
อืม
รถแมคโครก็ซื้อก่อนหมู่ในตำบลหนองผือเด้อค่ะในอำเภอหนองผือตำบลหนองผือเนาะ
ซื้อก่อนหมู่ทุกก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย
อิหยังก่อนตัวเจ้าซื้อนะ
โกเบ
โกเบบ่
อืม
โกเบ200บ่
อืมโกเบ
มีก่อนหมู่เด้อค่ะ
SK 200
เออ SK 200มีก่อนหมู่เด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ในจังหวัดอำนาจมีก่อนเพิ่นแล้วนะ
อืม พี่น้องเอ้ย ไปสั่งเขา ซื้อตำบักหุ่งแหน่ว่าหั่น ได้มามีแต่เส้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย กินแต่เพิ่นผู้เดียวนั่นล่ะ
ตำบักหุ่งเนาะ
ให้เพิ่นจ่ายเองหั่นตัวมันอยากแนวนั้นเนาะ
โอ้ยใกล้ตัวถือเงินไป90 บาทพอดี เกือบไม่ให้ล้างถ้วยให้เขาอยู่
ดีตัว เขาว่าคนรอล้างถ้วยให้อยู่
จบเจีย อิหยังอีกก็
อืม
ไก่ตีก็เลี้ยงบ่ตะกี้
เลี้ยง
เลี้ยง ล็อกอิหยังก็ล็อกอิหยังก็จะไปนะล็อกหาไร่บ่
แปลงสี
ลองชื่อ
อืม
รู้จักโลดพ่อใหญ่อูมามิว่าซั่น
จะไปขาเขาได้อยู่แปลงสี ต่อไก่ต่อไก่แล้วไก่ต่อออกก็ห่วยบ่จ่ายเงินดิ อืม ไปพี่ใหญ่เขา
บ้ามาบ้ามาเด้อ
เขาก็ยังไปเท่านั้น มันหูจักโอ้ไอ้ไอ้ ไปจ่ายยุกหาเงินก่อนมา บ้าว่ามันเกิดว่ามึงสิมาสลอดสแลตีนมาว่า <laughs> พอเมื่อบ่แบแล้วก็ดันเพิ่นโลดติล่ะก่อนโลด
มึงคือว่างแท้วะเนี่ย
อ้าวหาเงินก่อนมาบ้าว่า
มึงอาจเกิดบ้านเนี่ยบ่เด้
เกิดเมื่อวานนี่ บ่ทันจากที่ล่ะใส่หมวกอยู่ที่แรกถอดหมวกออกที่ล่ะย่างใส่เพิ่นที่ล่ะ โอ้อ้ายๆว่าซั่นน้องเพิ่งไหวเว้ย
ยอมแล้วบ่เด้
ผู้ไปนำมีแต่สิสวนผู้ไปนำก็ได้คือไปนำก็บ่ทัน
ข้ายอมแล้วเหรอบ่
เงิน60,000นะเว้ยตอนนั้น แต่เป็นวัยรุ่นนี่เพื่อนพี่น้องครับเพื่อนนี่ดิ แต่ว่าผ่านมาแล้ว
อืม
เว้าสู่ฟังครับ
อืม
<laughs>
เป็นครูแล้วแล้วสิเป็นหยังอีก
บือ
เป็นพระบ่
หืม
เป็นพระบ่
บ่บวชนะ
เอางี้มาสิออกเหรียญผมว่า
บ่ ตัดกิเลสบ่ทันได้พี่น้องครับ
เป็นหมอธรรมอยู่ว่ามึง
ศีลห้าข้อยังเหลือไปสี่ข้ออยู่พี่น้อง
หยัง
ฮะ ละได้อยู่ข้อเดียวครับ
กามี กามีบ่
สุราลินมาเป็นระยะระยะเนี่ยบ่กินก็ได้ครับ
<laughs> โอ้
<laughs>
กามีกามือนี่เอาเบิด
โอ้บ่เลิกบ่ได้ครับพี่น้องครับ กินของหวานแล้วยังกินของคาวคือเก่าครับ
อืม
บาดผู้เพิ่นเลือกได้เลือกข้อได้เลือกข้อสามอยู่บ่เลือกนั่น
เลิกบ่ได้จักข้อ
หืม
เลิกบ่ได้จักข้อ
ศีลห้าข้อเหลือทุกข้อบ่
อืม
พี่น้องเอ้ยอันมาเลี้ยงงัวครับ อันมาไปเลี้ยงงัวก็ยากกับแม่พี่น้องครับ
เอา
แม่ทั้งจม ทั้งหายบ้านท่อนแต่ละมื้อละมื้อนี่ กลับบ้านนั่นเบ้ยเพิ่นบอกแม่มาไปเลาะเบิ่งงัว เลาะเบิ่งงัวเบิ่งงัวผู้อื่นพี่น้องครับ พี่มันขี่รถเก๋งไปอ้ายส่วนเอากระบะไปนี่บ่แหละเพิ่นบ่อ้ายเอารถเก๋งโลดเพิ่น
มันจังนิ่มดากมันจังนิ่ม
แม่พวกงัวกินน้ำ
ขี่รถสีอื่นก็บ่มักเด้ มักขี่รถสีขาว
แม่พวกงัวกินน้ำแม่พวก เอางัวเข้าคอกยามมื้อแลงท่าเพิ่นน่ะ จักยามใดสิมาพี่น้องครับ
ที่ถ่ายให้หยังแล้วรู้หน้าที่อยู่
คนผู้นี้ครับพี่น้องครับคนผู้นี้แม่บอกแล้วครับว่า
แล้วรู้หน้าที่เราอยู่เนาะ
คันหมาบ่เหยียบห้อยนอนบ่หลับครับ
อย่าเว้า
หมาบ่เหยียบห้อยนอนบ่หลับ
อภิชาติบุตรสวรรค์ทรงมาเกิดคนนี้แหละ ทำแต่ความดี
คันหมาบ่เหยียบห้อยนอนบ่หลับซั่นแม่ว่า
เอาอย่าคือเพิ่นเนาะพี่น้องไปย้อนมาคลิปเนี่ยนะพี่น้องไปย้อนมาคลิปเนี่ยมาพอแล้วบอกแล้วเนี่ย ลูกชายผู้เดียวนี่พี่น้องไป UMAMI เนี่ย ว้าย
เอาไป
มันแข่งกันคุณก็ร้องเพลงว่ามันตาแนมเห็นหมดแล้ว มาคำพันนี่คนสาว
แซ่บเนาะ อ่ะพี่น้องครับสดแซ่บๆ เป็นแนวแบบถึงสดอยู่บ่ที่นั่นน่ะ หัว
บ่สดเอายื้อใส่ได้ไหมยัง ฉันบอกให้ว่ามียื้อใส่ยื้อใส่
แกงกาไก่ป่ะครับ
ยื้อบ่ถึงเอาตังมาเพิ่นว่า ยื้อใส่เราเด้อเพิ่นตังมาตังมา มักหน้าหนาเด้อเพิ่น
แล้วพ่อเพิ่นนั่นละ
ซื้อรถก็ต้องเอา X Series แหล้วเพิ่นว่าจั่งพิเศษเพิ่นว่า ซื้อเมียต้องแน่นอิดแน่นอิดเด้อเพิ่นว่าถ้าบ่แน่นอิดบ่เอาเพิ่นว่า สีดำดำกำกำแน่ถือสเปคเพิ่นโลดนะคำกำกำกำแน่นี่แม่นโลด
โอ้จักไผเด้ จักไผเด้ จักไผเด้พี่น้องครับโอ้อ้ายข่อยเบิ่งล่ะครับผู้นี้ล่ะเพิ่นว่าไปไหนน้องว่า สีบ่ผิดกรรมเพิ่นว่า สีบักบาชมพูบ่ผิดกรรมแท้อ้ายเพิ่นว่า ก็สิบ่ได้หาหากหูกวางยากดอกว่า หากหูกวางหากข้าวจี่หากกันดอกเฮ็ดอ้าคือต้นม่อนยากดอกอ้ายเพิ่นว่า บ่ผิดกรรมแท้เพิ่นว่า
อืม
สูตรเพิ่นครับ
สมัยคุมื้อมันสิยากกินหวานอันกินยาเลยกินยาหวานสั่งมดลูกเอาโลด
คำมากำก็จะถามอ้ายอ้ายไปขำใส่อ้ายไปขับบอลใส่เฮ็ดหยังครับ
ใส่ต้มไก่โลดล่ะเนาะใบคำอ่อน อืม <laughs> ว่าใส่ต้มไก่โลด
เอาใบขามอ่อนพี่น้องครับหาใบขามอ่อนหา หากหูกวางพี่น้องเอ้ยต้มหมกกำมากำครับคำมากำน้ำนมบ่มีเห็นป่ะ
อื ม บ่เคยบ่เคย
น้ำนมบ่มีบ่ยากอ้ายมาบ่ยากล่ะเฮ็ดไหนป่ะไม่มันก็เพราะว่ามันโดดสิไปใส่นมมา งานบอกกันว่าโอ้ย
เอ้ย
ตกตำราอ้ายแล้วว่า
เจอพ่อดูดแม่มันสิได้อยู่ไฟเนาะอยากออกจากไฟว่าเงาพุ่นแหล้วให้พ่อซั่วขี้เถ้าแล้วแหละครับ เจอพ่อดูเข้าไปแม่บ่อยากอยู่ไฟแล้วเนาะ ซั่วขี้เถ้าโลดแหล้ว
บอกแล้วบ่ฟัง
เศร้าเนาะ
กินกับนี่ห้อยครับผมครับ ไปทำวันอาทิตย์ไปเมืองงวดวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์เจอกันครับสนามน้ำย่อมครับ นะครับได้เมียเดี๋ยวงวดไปขายครับ มันจะไปคูขาเขาอยู่เลย
บ่เคยบ่เคยบ่เคยจักเทื่อ บ่เคยมีจักประวัติเจ้าของ
ไป คูขาเขาอยู่บ่อนน้ำย่อมพี่น้องเอ้ย
เอาประวัติเอาไปจะพัดเจ้าของปานนั้น งวดตัวละ70,000ว่าติ60,000สิขายบ่เว้ย เอาซี้ซะว่าติขออีกจัก500แล้วติว่า เอาปานนั้นจั่งสิได้ขาย
มันก็ว่าได้ดีคักเลยเนาะ จักของบ่ฟังมันจะดีเด้อ
อือ ฟังอยู่ดอก
เรียนโทรมาเนาะ จากเหลือแล้วนำหาอยู่บ่จักว่า
ฮะ หาข้าวกินเมฆแล้ว เช้าหนาวแล้วเนาะคุมื้อเนาะ เย็น บ่หนาวบ่ลม
มีว่างามมีว่างามกับบอกครับพี่น้องครับมีว่างามบานมันแดง ขายกับบอกครับจะไปเบิ่งให้ครับ ถือใจซื้อเลย
แม่น
ถือใจซื้อเลยครับ
โทรมาเรื่องงัว
แสนสองแสนก็ซื้อครับพี่น้องครับขอให้บอกว่างามไม่ดี รับประกันครับแม่ท้องกับรับประกันว่าท้อง แม่สาวก็บอกว่าสาวจะตัวกันครับพี่น้องครับรับประกันตรงนี้กันเลย
อย่าตั๋วกัน
อย่าตั๋วกัน
เพราะว่า UMAMI ถืกตั๋วมาหลายแล้ว เพราะว่าสิเป็นเงินดอกว่าสิเป็นผู้สาว
<laughs> ลองมาเบิ่แล้วธุรกิจได้ก็ได้ครับ
ยอมเจ็บแต่ว่าบ่ยอมจบพะยัง
<laughs> ต้องดิ้นรนครับต้องสู้ครับพี่น้องครับ เอา
คุณหมูปับว่าไงกับคุณหมูปับ
เออพ่อ
ฮะ พ่อเติมเมื่อไหร่พ่อจะเติมนมเนี่ยมาดิบอกหลายครั้งแล้วนะบอก
<laughs> สิก็ได้ครับ
โอ้ยลูกชายเทวดา
<laughs>
กำไม่ได้เห็นชาติหน้าชาติในดีพี่น้อง ตะกี้ไปเคลียร์ง่วงแกงก็พอบ่
อืม
พ่อเขาได้ที่เอาง่วงเกียนขึ้นมานี่บ่
<laughs>
มีหน้าที่ขี่อย่างเดียว
ว้า
พ่อเป็นคนเซ็ตคนถูงูเห่ามันเนี่ย
ครับเกียนเต็มเป็นอยู่ป.4ครับพี่น้องครับวันนี้มามีนี่ครับป.4ครับ นี่ก็เกียนหกคู่ตะกี้ขี่ก็เกียนตะกี้อยู่ป.4แล้วไถนาเลยครับ ว้ายไถนานี่ผู้ดีน้อยแบกไถแด่แด่นะครับ เอาคนนั้นแหละครับทุกอีพี่น้องครับบ่ได้ตัวครับ
เออ
ทุกยากง่ายดีตะกี้ครับพี่น้องครับ
ทุกอย่างหายปากแก้มกินมุกมัน
โอ้เฮ็ดเวียกครับ
คันบ่กินมุกมันปากบ่ดำปานนี้
<laughs>
ไม่ได้เมียผู้ดีที่ฉันสบายเนี่ยที่สุด
โอ้ถูกคือเก่า
ฮะ
ถูกคือเก่า
ทุกหยังไปลักเงินเขาอยู่มื้อนั้นเห็นลักเงินเนี่ยซ่องยาเขาอยู่เขาขายยา
ถูกคือเก่าถูกคือเก่าถูกคือเก่า ถูกคือเก่า บ่ทันรวยครับยังนำสิรวย
เหมือนให้แม่เฮือน กินข้าวนอกบ้านสามแยกว่าซั่นว่า
<laughs>
เห็นถือเงินใบพันสามใบทะเลทะเลมาว้าหมานเนาะเพิ่นนี่ว่ะหมานแท้ว่ะ
วัยรุ่นเนาะ
คือจังได๋คือยังเห็นเปิดเกะยาเขาว่าคือจังว่าที่ซักประวัติคือจังว่าหม้องเกะหม้องหั้น <laughs> อาศัยส่วนจังหวะแม่เฒ่าไปเข้าห้องน้ำพี่น้องแต่แท้แล้วก็เพิ่นค่ะ กล้องวงจรปิดติดไว้แต่อยู่หน้าเรือนเพิ่นว่า ห้ามติดไว้ในห้องยาว่าซั่น
ก็บอกอยู่เด้ว่ายืมกันเด้อไอ้มันเนี่ย สิขึ้นนอกไอ้มันบ่ได้ยินบ่ <laughs>
สุดยอด สุดยอดอีหลี
แซ่บครับ ตอนปลาแดกกับแซ่บครับพี่น้องครับ
พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บครับ
ลำด้วยสิพาไปอิหยังเกาะ ถ้าลำด้วยไปฟังโขงบ่
เอาทางขวดเมืองลาวเลย
เนาะ
จะหาเสียกูรถ
โควิดเข้าซะก่อน
มันอยากน้ำพยานพยานอันพยานโลค่านี่นะ เอา
น่าสิเศร้านะโควิดก็ได้
ครับแซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ครับพ่อใหญ่ UMAMI ครับในหอยลอยเมียครับเอากาคำมาสวัสดีครับ